อันนี้ตู้เติมลม มันจะมีโค้ดมันอยู่นะครับ ถ้าเปิดแล้ว ขึ้น Error ห้า นี่ อืม อันอื่นปกติ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าว่าต้องเปลี่ยนอะไร ปื๊ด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  เปลี่ยนไหมลำโพงเนี่ยมันเสียงค่อย สต็อปก็ดับ เปิด เดี๋ยวมาดูตอนตอนมา test ดีกว่า เดี๋ยวจะเอาลม test ตอนนี้กำลังจะมา test นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน เติมสี่สิบ นี่ครับดับไปเลยนะครับ ดับไปแล้ว นี่นะครับสาเหตุเดี๋ยว จะเปลี่ยนบอร์ดหลังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนบอร์ดแล้วมันจะหายไหม ไฟออกแล้วมันก็จะดับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนบอร์ดหลัง นะครับบอร์ดหลัง เดี๋ยวพอเปลี่ยนแล้วก็มา test ดู นี่ครับเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกัน มันจะติดไหม เอา อะไรวะ กระบี่ โอ้เอาไว้สักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาไปลื้อเอานั้นอยู่ไป ไปลื้อเอาตัวโซ่น่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เอามันใช้ไม่ได้
ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็เอาสภาพเดิมนี่เขาจะไม่รับคืน